กลุ่มดาวราศีที่สิบเอ็ด หรือกลุ่มดาวราศีกุมภ์ คือกลุ่มดาวคนถือหม้อน้ำ เห็นช่วงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม เป็นกลุ่มดาวที่อยู่ถัดจากกลุ่มดาวแพะทะเลไปทางทิศตะวันออกทางขวามือ ตำนานกล่าวว่าแกนิมีดเป็นเด็กหนุ่มรูปงามที่เทพซุสพึงพอใจ เทพซุสจึงแปลงร่างเป็นนกอินทรีมาโฉบร่างของเขาไปที่วิหารของเหล่าเทพบนยอดเขาโอลิมปัส และให้เกนิมีดทำหน้าที่เป็นผู้รินสุราแก่เหล่าเทพทั้งหลาย เมื่อเทพีฮีราเห็นซุสให้ความรักแก่เกนิมีสมากเกินไปจึงเกิดความหึงหวง เทพซุสเองก็กลัวเทพีฮีราเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงให้เกนิมีสไปเป็นกลุ่มดาวราศีกุมภ์ เพื่อที่เทพีฮีราจะได้ไม่ไปตามรังควาน